ของพี่น้องอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำหนักชั่งในตอนเช้าหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เท่ากัน
ดีทั้งคู่เลย
เฮ้ยไปฟังอะไรคนอื่น มวยแพ้ก็เยอะแยะมึงรู้ป่ะนะ
หนูไม่ฟังลุงมนวะลูกฮะ
ฮะ บอกให้เดินไม่เดินทำไมไม่เดินเพราะอะไร ฮะ โอ้ มึงต้องเดินเนี่ยมึงต้องฟังกูเนี่ยกูบอกมึงเดินมึงต้องเดินเนี่ยมวยอย่างงี้
พี่มนพี่มนตายกว่ามือครั้งนั้น
มันแพ้เขาเยอะแยะ
ดูตามอาวุธ
มันแพ้เขาเด็สี่ยกมันแพ้เขาอยู่แล้วมันลวนละลักเอวละเอวลูกนั้นน่ะ
หนูหนูไม่
มึงต้องมวยเขาจับเขาหยุดแต่มึงโยกเข้าไปโยกไปเตะซ้ายเตะเข้าไปเลย
หนูต้องหนูต้องฟังพี่มนต์ดิลูกหนูไปฟังใครอ่ะ
พอโยกไปเตะสามทีเดี๋ยวเจียวได้ใช่ไหมมึงไปยืนเต้นเงี้ยมึงก็มึงก็แพ้เขาอยู่แล้ว
ขุดวงว่ะมัวมัวไม่ฟังพี่มนต์ไอ้เหี้ยอ่ะ
โอ้ตายแล้วมึงไม่ฟังกูฟังคนอื่นก็เจ๊งแล้ว
มึงไปฟังคนอื่น มึงฟังคนอื่น มึงจะรู้ว่าคนอื่นมันเล่นเราหรือเปล่า
ตอนเขาหยุดเขาหยุดเนี่ยเราได้เปรียบแล้วโยกไปเตะสามสี่ทีเดี๋ยวก็เจียวแล้ว
เดิน
เต้นอยู่นั่นนะ
เดินราคาก็โล
เข้าไปเช็คมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่พี่มนดูตามอาวุธนี่มันเบื่อมั้งถ้าตามอาวุธเลย
อามูดเราไม่แพ้แต่เรามันสิ่งแวดล้อมเราแพ้เขา
สิ่งแวดล้อมมี
แล้วก็เสียงเชียร์เราแพ้เขาแล้วเราขี้เกียจอาวุธไป
ถ้ายกห้าเตะได้ทั้งสองสามแข้งมาไหม
ได้ยกห้าเน้นเพราะเขาไม่เดินเราวะเขาพร้อมจะโดนตีนอยู่แล้ว สามสี่ตีนเนี่ยก็เจียวได้ออกมาคุมได้
ไม่มีลูกเกี่ยวขาให้เขาล้มเลยวะ ไม่มีเหลี่ยมเลยว่าวันรอบเนี้ย เวทีก็ลื่นปัดปัดเขาก็หล่นแล้วเหลี่ยมไม่เอามาใช้เลยแล้วขุดวงหัวขุดเองไม่เอาเหลี่ยมมาใช้เลยวะ
น้องที่น้องไม่เดินน้องมองน้องก็ชนะถูกไหม มองว่ามองเขาน่าจะมองว่าเขาได้เปรียบ
ไม่มองชนะแล้วมันหมด
หมดหมดด้วยครับ
เออ
หมดหมดครับเด็กมัน
มองหมดด้วยเวทเวทเวท
มันมันเป็นไงครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เราบอกเราเขาแต่มวยแย่จังหวะเขาหยุดเนี่ยเราได้หายใจเนี่ยเราต้องใส่แล้วตับตับตับผมเข้าใจป่ะเขาไม่เดินเข้าหาเราเลยใช่ไหมใส่ตับก็ไปตับก็ไปเดี๋ยวแม่งจะหมดสามสี่ปีมันมันเริ่มเจียวจ้าวแม่งมาเดินก็มังใส่ตับตับเดี๋ยวก็ต้องเสร็จมึงแล้ว เขาไม่เดินเราได้หายใจแล้วนี่ เราเข้าใจว่าเวทเราไปลองเราไม่ได้ว่าเราถือว่าเออต่อยต่อยดีแต่ว่า มันต้องแน่
น้องแล้วบรรยากาศที่มุมผมเห็นบางคนบอกว่าโบกบ้างถอยบ้างอะไรอย่างนี้พี่
มันเป็นไงบ้างน้องเกม
ไม่ฟังเราไง
อ๋อไม่ฟังเขา
เราอะเรา
เข้าหาเลยทำให้เราออกลำบากว่าไง
เจ๊บอกให้ไม่ให้เข้าไว้ผมว่าไม่ป้องปากบอกเดินนี่เดินนี่มันไม่ฟังเราเราจะไปบอกให้เดินคนนี้บอกให้ถอยมันไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมมองไม่ชนะเลยผมก็ป้องปากมันก็มองเราอยู่บอกเดินนี่มึงเตะนี่มึงเดินนี่มึงไม่เดิน
อ่า อ๋อ อ่านั่นแหละนั่นแหละ ครับ เอาใหม่นะครับน้องสู้ใหม่
เออวันนี้ ขอโทษด้วยครับทำไม่ได้ครับ
นี่ก็เป็นกำลังใจ
เวทน้องมันเล็กกว่า
แต่ สู้เต็มที่ครับ
หมดนะหมดเกลี้ยงเลยนะ
เลงปะทะมันผิดกันน้องครับเลงปะทะมันไอ้นี่ต่อยอยู่ร้อยสามสามร้อยสามสี่
ต่อยขยับย่างต่อยขยับย่าง ต่อยนั่งลูก